สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับช่องเซียเมดัมซิ่งนะครับ วันนี้มาอยู่กับเจ้าพิมายเจริญการช่างนะฮะ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้วาดรูปเลยครับ จริงๆแล้วก็ไม่ได้วาดเลยครับ <laughs> เพราะช่วงนี้เป็นฤดูเกี่ยวข้าวครับผม ต้องขับรถเกี่ยวข้าวครับ มันพอดีไม่ได้จ้างเขาขับ ต้องขับเอง คันนี้ก็ เครื่อง JO 8C J5 Turbo ครับ 260 แรงม้า ตัวแรงครับตัวนี้ปั๊มใหญ่ นี่กำมาหน้าก็เป็นช่างช้างดีเซลครับ มาจากอู่ก็แบบนี้ครับ ปั๊มตัวเดินก็ปั๊ม 23 ตัวเดิน 12 HT ครับ ของใหม่ไม่ใช่เก่านอกครับ ใหม่ไทย นี่ก็เป็นเลสทั้งคันครับพิมายเจริญการช่าง เป็นเลสด้านครับ เลสด้านจะหนากว่าเลสเงานะครับ ราคาก็อยู่ที่ 2,300,000 นี่ ปลายท่อครับ เสียงปู้ปู้ <laughs> น้องมาจากสุพรรณทำให้ครับทีมงานเสียกร นี่ครับ โรลเลอร์ลูกโรลเลอร์ก็ 11 ตัวนะครับผม แมงป่อง โซ่ 48 ข้อ ใบแท็กก็กว้างประมาณ 80 ใบเต็มนะครับไม่ใช่ใบต่อนะครับ ปากก็ 3 เมตรครับตัวนี้เป็นตัว 2020 นะครับ ออกมาได้ 1 ปีเข้าปีที่ 2 ครับตัวนี้ พิมายเจริญการช่าง ตอนนี้เกี่ยวอยู่ขอนแก่นครับผม วันนี้ว่างงานครับ ไม่ได้อยู่บ้านก็เลย ไม่มีเวลาวาดรูปเลยครับ ต้องมาขับรถเกี่ยว ครับ เดี๋ยวผมจะสตาร์ทให้ฟังเสียงนะครับ ครับผมเสียงก็ประมาณนี้นะฮะ <laughs> เดี๋ยวสำหรับวันนี้ผมก็ ถ่ายให้ชมเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวว่างๆผมจะถ่ายให้ดูวันหลังครับ สวัสดีครับผม